บรรยากาศดีปล่อยเด็กๆออกมาเดินเล่นค่ะ ไอหมีก็นอน โชคดีว่าพื้นที่หน้าบ้านมันกว้างอะนะคะ ก็เลย สามารถที่จะทำรั้วปล่อยเด็กๆออกมาเดินเล่นได้ ไอ้ไรดำไรลาวล่ะ จิต คิมมี่ ดูน้องกะเพรา อืมสองกุมาร อีกกุมารหนึ่งนอนอยู่ในบ้าน วิสกัส ยายหนู ตาลายแล้ว น้องต้นน้องต้นทำอะไรนั้น อ่ะน้องต้นทำอะไรนั้น ยายไหม น้องต้น น้องต้นทำไร ลงมาเล่นมาเร็วมา ใครนี่ ส้มโอ เหมียวส้ม เอาพี่เตี้ยม เอาอย่าตีน้อง อันนี้แมวที่คอกนะคะแม่ปล่อย ขุน น้องหนู นอนกันอยู่ ฝนก็ไม่สาดไม่อะไรนะคะเพราะว่าพ่อก็ทำเชิงชายเหลือออกมาเยอะ นี่ในกรง แม่ว่าเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวค่อยปล่อยให้เขาออกมาเดินเล่นกันหน้าบ้าน วันนี้ฝนเทแต่เช้าเลยค่ะ ออกมาเร็วออกมาเร็วมาออกมาเร็วออกมาจ้ะน้อง เออออกมาเร็วออกมาเร็วมา อันนั้นเด็กในคอกนะคะ ถ้าเด็กในบ้านแม่จะอยู่บ้านหลังนี้แต่ถ้าเด็กในคอกจะอยู่บ้านหลังนู้น ไม่ได้เอามารวมกันนะคะ ออกมาเร็วออกมาเร็วมาเร็วมามาเร็วมา อืมใจแล้วใจแล้ว เออมาเร็ว นู่นแหละเมียวนู่นเมียวนอนในกรงนู่น ออกมาเร็วออกมาเร็วมา ออกมาเดินเล่นได้แล้วมาเร็วมาทีนี้ กัสวิสกัสวิสกัสนี่ก็เด็กคอกนะคะ โชคดีนะว่าพื้นที่มันกว้างนะที่จริงอะฮึจะเอาเด็กๆไปไว้ตรงไหนเด็กที่คอกอะค่ะ อ๋อเนี้ยว เนี้ยวเนี้ยว อะไรได้เราไปได้กันแล้ว นั่งกัน พี่เตรียม เออน้องคิดอีกตั้งแม่เอ้ยอืมไอ้ส้มโอนี่มันร้าย เออ เดินจ้ะเดินได้บายทีนี้